จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2565 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ เพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้แก่ข้าราชการจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 2 ราย วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกาที่บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานพิธีมอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช 2565 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้แก่ข้าราชการจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 2 รายได้แก่ พลตรีบรรยงทองน่วม ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 และพลตรีเรืองศักดิ์ อัคทิมากูล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 ได้มอบหมายให้พันเอกธาราเจนตลอด รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 เป็นผู้เข้ารับมอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2565 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ให้แก่หน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน เพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงาน สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2565 เป็นสมุดปกหนังสีเหลือง อันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ มีตราพระปรมาภิไธยย่อ วปร ระบุข้อความ ปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2565 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ ได้รวบรวมเนื้อหาต่างๆ ประกอบด้วย พระปฐมบรมราชโองการ คำประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภก พระราชปณิธาน ปีและศักราชต่างๆ กาลโยค ประกาศสงกรานต์ ตารางปฏิทินย่อแต่ละเดือน วันกำหนดการอุปราคา วันหยุดราชการประจำปี การชักและประดับธงชาติในวันสำคัญ วันหยุดตามประเพณีของสถาบันการเงิน วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมราชินี พระบรมวงศ์ วันประสูติพระบรมวงศ์และพระอนุวงศ์ วันประสูติสมเด็จพระสังฆราช วันสำคัญของประเทศที่มีสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย วันสำคัญทางศาสนาคริสต์ วันสำคัญทางศาสนาอิสลาม วันสำคัญทางวัฒนธรรมและประเพณีจีน ตารางเทียบปีต่างๆ เพื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงในการประกอบพิธีทางศาสนา การกำหนดฤกษ์ยามเพื่อประกอบพิธีต่างๆ นำมาซึ่งขวัญกำลังใจแก่เหล่าข้าราชการอย่างหาที่สุดมิได้